สวัสดีครับหลิว Diamond Bucep นะครับผมก็วันนี้มารีวิวสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็ใกล้เปิดหน้าร้านเต็มตัวแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็เลยมาทำคลิปรีวิวบูเซปสั้นๆให้ชมกันนะครับ ก็ตัวแรกนะครับผมเฮเลนาสองพันสิบเอ็ด สิบสอง ด่างนะครับ ด่างทุกใบเนาะสี ชัดเจนนะครับผมเป็นสีของเฮเลนาสองพันสิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ มีความด่างอยู่ในใบนะครับผมซึ่งด่างทุกใบนะครับ ซึ่งต้นเนี้ยเป็นต้นที่ผมเก็บไว้เอง ผมสารภาพก่อนเลยว่า จะเก็บไว้ทำจำนวนนะครับผมซึ่ง หายากมากๆนะครับผมซึ่งรอบนี้ผมได้มาสองต้นนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย มีความเด่นที่สุดเลยคือลายด่าง แล้วเป็นสีนะครับผมเนี่ยอย่างอันนี้อีกต้นนึงนะครับผมต้นนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ ซึ่ง ไปไวมากเหมือนกัน ผมโพสต์ได้อยู่ประมาณวันวันกว่าๆสองวันเองครับ มีคนมาตามจีบอยู่ สามสี่ คน แล้วก็ปิดไปที่พี่ท่านหนึ่งไปนะครับผมซึ่งสวยมากๆจริงๆ ถ้าตัวไหนเนี่ยผมบอกว่าแรคือแรจริงๆนะครับผม แบบหาไม่ได้คือหาไม่ได้จริงๆ ผมก็ไม่รู้จะ หาจากฟาร์มไหนให้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ง่ายเลยครับผมที่ว่าจะมาติดด่างกันแบบนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวรอรับชมตัวต่อไป ตัวต่อไปนะครับผมเป็น Mint Variegate นะครับผมสีจะเป็นเหมือนด่างสเตียครับผมที่เขาเรียกกันในไม้บกเนาะก็คือสีมันจะเป็นริ้วๆๆๆๆเลยครับผมซึ่งตัวเนี้ย ถ้าสมมุติว่าต้นใหญ่กว่านี้ราคาหลักหมื่นได้เลยนะครับผมเพราะว่าที่ผมถามมาเนี่ย ผมได้แค่ต้นเล็กจริงๆสู้ไม่ไหวนะครับส่วนตัวต่อมาจะเป็น Black Pearl นะครับผม Black Pearl ตัวนี้จะมีความม่วงเข้มๆอมดำๆนะครับผม สีใบเนี่ยสวยเหมือนกันนะครับผม Black Pearl ก็ราคาไม่แรงครับผมต้นหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะครับผม Black Pearl อ่าแล้วต่อมาเป็น Red Scorpion นะครับผมเป็นสีเงาเหลือบๆเป็นใบแดงๆอมส้มๆนะครับผมซึ่งถ้าใบมีอายุหน่อยเนี่ยกระดูกใบสีจะชัดเจนมากนะครับ กระดูกใบเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินตัดกับแดงส้มเลย ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Red Scorpion เลยนะครับผมตัวต่อมาเป็น Cooper Leaf นะครับผมใบจะใหญ่ ตัวนี้จะใบใหญ่มากๆเลย สำหรับผมนะครับ เห็นสีชัด ลายใบ ลายใบชัดสีเหลือบนะครับผมเป็นเหลือบม่วงอมน้ำเงินลองสังเกตได้จากในคลิปเลยนะครับ อ่าเห็นไหมสีลายจะชัดมากนะครับผม สวยเหมือนกันตัวนี้ ตัวต่อมาเป็น Ghost เอ็น เค Form กอนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย กอจะไม่ได้ใหญ่มาก ราคาก็จะไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งถ้าเทียบกับกอต่อไปเนี่ยเทียบไม่ติดเลยแน่นอนนะครับ เพราะว่า Ghost เอ็น เค เนี่ยอย่างเป็นที่เราทราบกันนะครับผมว่า ว่าสวยอยู่แล้วแน่นอนการันตีนะครับผมเนี่ยลองดูรับชมกอนี้ได้เลยครับกอใหญ่มาก นะครับผมซึ่งถามว่าผมแบ่งขายเป็นต้นไหมก็มีนะครับผมซึ่งสามารถทักมาสอบถามได้ในเนี้ยหลายๆตัวในคลิปวันนี้ครับผมหลายๆตัวเนี่ยมีการขายออกไปบ้างแล้วนะครับผมลูกค้าก็ถามหากันมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็สนใจตัวไหนก็ลองทักมาสอบถามดูได้นะครับ ซึ่งกอเนี้ย แนะนำเลยจริงๆถ้าใครมีพื้นที่มีกำลังทรัพย์กับกอนี้คุ้มครับส่วนตัวต่อมาเป็น Violet Blossom ติดด่างนะครับผม Violet Blossom ติดด่างเนี่ย ติดใบแรกเลยเห็นไหมครับผมคือหลุดด่างออกมาซึ่งอนาคตเราก็ต้องไปลุ้นว่าต่อเองว่าจะด่างต่อไม่ด่างต่อซึ่งตัวนี้ผมขายราคาเท่า ตัวที่ไม่ได้ด่างปกติเลยอย่างตัวนี้นะครับผมเป็น Violet Blossom เหมือนกันที่ไม่ได้ด่างนะครับ อ่า Violet Blossom ตัวนี้ไม่ได้ด่างผมก็จะขายตามราคาปกติไปเลยนะครับไม่ได้ขายไม่ได้ขายบวกเพิ่มอะไรสำหรับตัวติดด่างนะครับผมตัวต่อมาเป็นเฮเลนาสองพันสิบสามครับ เฮเลนาสองพันสิบสามเนี่ยเป็นที่นิยมรองจาก Ghost สองพันสิบเอ็ด สิบสองเลยนะครับผมเพราะด้วยคำที่ว่า ใบเขากลมไม่ได้ใหญ่มากเหมาะกับทุกสเกลของตู้นะครับผม สามารถวางแต่งมุมตามซอกหินตามซอกขอนไม้รากไม้ได้เลยนะครับตัวนี้สวยมากๆเหมือนกันเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับสีจะม่วงๆเข้มๆนะครับตัวต่อมาเป็น Blue เอ็น เค สองพันสิบเอ็ด สิบสอง นะครับผมซึ่งตัวเนี้ย สี Blue ก็จริงนะครับแต่ว่า พอเลี้ยงไปแล้วจริงๆเนี่ยสีมันจะอมม่วงมะเหมี่ยว ออกบานเย็นบานเย็นหน่อยนะครับซึ่งเป็นอีกมิติหนึ่งเลยในการเลี้ยงนะครับผมซึ่งสีสวยมากจริงๆจะไม่ค่อยเฉดสีเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนตัวอื่นๆนะครับลองสังเกตดูได้จากในคลิปนะครับส่วนตัวนี้เป็น Ghost El Nino นะครับผมเป็น rare item อีกหนึ่งตัวนะครับผมอย่างที่ผมเคยบอกไป นะครับผมว่า Ghost เนี่ยจริงๆแล้วมีสามตัว Ghost สองพันสิบเอ็ด สิบสอง Ghost สองพันสิบห้า แล้วก็ Ghost El Nino นะครับผมอ่าส่วนตัวนี้ก็เป็นเมดูซ่านะครับเมดูซ่าเนี่ยสีจะเข้มๆดูใบสิครับผมเข้มๆเลยสีแบบ ใครชอบโทนแบบเข้มๆดำๆเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยครับเมดูซ่านะ นี่เมดูซ่าอีกต้นหนึ่งนะครับผมสีเข้มๆดำๆเลย ก็ถือว่าได้ความสวยความแปลกอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวนี้เพราะว่า ลูกค้าผมเอาไปเลี้ยงหลายคนแล้วเนี่ยติดใจนะครับผมบางคนเนี่ยสั่งผมไว้ล่วงหน้าเลยว่าถ้ามีมาจองก่อนเลย สองสาม ต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งหลายคนจองผมเข้ามาแล้วนะครับส่วนตัวนี้เป็น Lavender Crystal นะครับผมตัวเนี้ยผมเพิ่งเคยได้มาเหมือนกันในรอบสิบแปดปีที่เลี้ยงมานะครับ ใบจะ ไม่ใหญ่มากแต่ว่าได้ความวงรีวงรีหน่อยนะครับผมสวยเหมือนกันเงาวิบวับเหมือนกันนะครับผมอ่าวันนี้ก็ขอจบรีวิวสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ